สนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง แบงค์ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการปรุงอาหารที่จะชวนคุณมาสนุกกับสูตรอาหารที่คิดเช่นแบงค์
Al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti.
ครับท่านผู้ชมนี้อยู่กับเราคุณฝ้ายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนู Mushroom Risotto หรือว่า Risotto เห็ดนั่นเอง จะเป็นอาหารอิตาเลียนฮะ
ค่ะ
ช่วงหลังอ่ะผมทำอาหารกับสาวๆ สวยๆแบบไม่ค่อยได้ครับทำไปมือสั่นไปหกใส่เพิ่มเติมเกินอะไรประมาณนี้
อ๋อ ก็เลยชิงทำก่อนเลยอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วชิงทำก่อนไม่งั้นเดี๋ยวอาหารออกมาไม่อร่อย วันนี้คุณฝ้ายต้องมาทำผมจะเป็นคนสอน
ได้เลยได้เลยค่ะ
ดีไหม
สอนวิธีขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะคะโอเค
ขั้นตอนอย่างเนี้ยโอเคนะครับ เริ่มจากนี่นะฮะเราก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะหอมใหญ่นะฮะ
หมดเลยเหรอคะ
ใส่หมดเลยหอมใหญ่ตามด้วยนี่ฮะ กระเทียมสับนะต่อไปเนี่ยเราก็จะลงผัดด้วยเห็ดเลยจะใช้เห็ดอะไรก็ได้นะฮะ
กระเทียม
ปรุงรสด้วยนี่นะครับซีอิ๊วถั่วเหลือง
อ๋อ
พริกไทยดำนะฮะนี่ครับตามด้วยไวน์ขาวนะฮะ
โหต้องใส่ไวน์ขาวด้วยเหรอคะ
ใช่
พิเศษตรงนี้เอง
โอ้ไม่พิเศษพิเศษที่ซอสครับไม่ใช่เหรอที่ไวน์ขาว
อ๋อ
ทำอาหารไม่ยากครับ
ไม่ยากจริงๆด้วยค่ะ
ไม่ยากไม่ยาก
มีคนคอยใส่ให้แบบเนี้ย
เอ้าผัดอย่างเดียวใช่ไหม
ผัดอย่างเดียวค่ะ
ในระหว่างนั้นก็ตามลงข้าวลงได้เลย
ลงเลยใช่ไหมคะ
ลงไปผัดเลย ลงเนยเข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน
กลิ่นจะต้องหอมมากขึ้นอีกแน่ๆเลย
ใช่แล้ว เติมน้ำ chicken stock ลงไป
ค่ะ
จนให้ข้าวจนสุกกวนไปเรื่อยๆฮะเพราะว่าถ้าถ้าแห้งจนเกินไปเนี่ย ตรงข้าวตรงข้างล่างจะไหม้ตอนนี้เนี่ยผมจะย่างกุ้ง
ว้าวโอเค
โอเค
งั้นระหว่างนี้ไฟก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
นี่เราใช้เนยเมื่อกี้ใส่ไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะ ตอนนี้เรากำลังจะใส่อีก นี
โอ้ใส่เยอะไปนะเนี่ย
่
ใส่เยอะไปอ่ะ
เอาออก
แต่ไม่ไรหรอกคุณผอมคุณคุณคุณกินได้
ไม่เอาเอาออกก่อน เราไม่แน่ใจอะไรเราต้องค่อยๆใส่นะคะเพราะไม่งั้นจะแก้ยากนะ
ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ โอเคเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ชีสเป็นพาร์เมซานตอนนี้เราตัวใครตัวมันนะฮะคุณฝ้ายเหลือแต่จัดจานนั่นเอง
ค่ะ ไปจัดจานเป็นรูปหัวใจค่ะ นี่ <laughs> สวยไหมอ่ะ
ความคิดดีเนี่ยใส่ใจใส่ใจผมลงไปด้วยนะ
นี่
ก่อนที่เราจะชิมเนี่ยจะถามคุณเก่งว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับแล้วก็มีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้นะครับก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ครับ
โอเคคุณเก่งจากหน้าตาเนี่ยเดาออกไหมว่าอันไหนเป็นของใคร
จานหนึ่งจะเป็นรูปหัวใจครับอ่าใช่ไหมอีกจานหนึ่งก็จะเป็น
อะไรก็ไม่รู้ครับ
นี่ธรรมดาค่ะธรรมดา
ธรรมดาใช่ไหมครับน่าจะอร่อยทั้งคู่นะครับ
อืมโอเคเรากินเลยดีกว่า
อืม
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว
อร่อยครับอร่อยข้าวก็ผสมเหมือนชีสอย่างนี้ไหมครับอืม
ใช่มีเนยเนยออกเอามาลองลองอันนี้นะครับลองอันนี้นะครับ
ได้ครับได้ครับ
ซื่อๆตามไม่ทันพี่หรอกนะ
ผมว่าจานนี้จะ
มาเพื่อลวงใคร
จะรู้สึกว่ารสชาติมันจะแบบจืดๆกว่าจานนี้นะครับจานนี้เหมือนจะเข้มข้นกว่าถ้าแบบว่าผู้หญิงกลัวอ้วนก็กินอย่างนี้ก็จะโอเคกว่านะครับ
อืม อื มครับผมโอเคตอนนี้เราตัดสินเลยดีกว่า
แตนแตนแตน
ตัดสินนะครับผมขอ นี่ครับจานรูปหัวใจครับ
ไอ้ยะ
อ๋อใช่
เก่งมากเลยค่ะ
ครับ
วันนี้เป็นไงมารายการ
ไฟได้เมนูใหม่กลับไปทำที่บ้านแล้ว
เย
<laughs> ไฟ่สามารถจะมีเมนูใหม่เวลาไฟแบบหิวหิวแล้วก็รีบ
ทุกอย่างหาได้หาได้ง่ายๆตาม
ใช่ค่ะ ในครัวบ้านเราด้วยใช่
ห้างสรรพสินค้าใช่ทั่วไป